สวัสดีครับนี่ก็อยู่ช่อง Boss Fishing นะครับผม นี่ครับลูกทีมเรา นี่ เราจะไปล้วงปูกันนะมีอยู่รูนึงครับผม เนี่ย ไต่โมดกับไต่เอ็ม นี่ Boss Fishing นี่ตะส่งน้อย
เดี๋ยวเราเตรียมเชือกฟางก่อนนะครับ
<laughs> นี่เรือซิ่งนะครับผมตอนนี้ผมกำลัง พายเรืออยู่นะครับผม
ไอ้บอสถ่ายไปทางนู้นแล้วไงไปท่าเรือไง
อะไรวะน่ะ
เดี๋ยวหลังวางเลยครับ
ครับติดเครื่องเลยครับผม นี่ครับนี่เรือซิ่งนะ
หันหัวเรือให้ดี
ไต่โมดเราไปแล้วนะ ไต่พีกยังไม่ติดเครื่องเลยโว้ เปิดวิ่งอ่ะ
เปิดแล้ว
เนี่ยตะ <laughs> เรือยังไม่ติดเลยครับ ติดแล้วครับผม อ้าวครับผมมีปัญหานิดหน่อย เรือซิ่งแล้วขบูหลุดอะ
โอ้ยขันขบูไม่แน่นน่ะ
ครับ มีไขควงมั้ยน่ะ ขบูไอ้ขบูเรือซิ่งขบูหลุดฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตใส่ปูกันนะ
ครับ รูนี้ครับ เห็นตัวปะครับมันจะมีตัวอยู่ข้างใน อ๋อลงไปแล้วครับลงไปแล้ว
อันนี้ก็ทำการล้วงนะ
เอ็มเอ็มจับเรือไว้นิ่งๆเดี๋ยวชนเรือบอส
ถ้าถ้าถ้ามันโดนถ้ามันโดนตัวมันจะดังดังยังไง
นี่ไง เนี่ย
สาธิตนะครับสาธิตหน่อย
ได้ยินไหมครับ เนี่ย
เสียงก็คอกคอกคอกใช่ไหม
นี่นี่นี่คือเสียงโดนกระดอง
เนี่ย เนี่ย เนี่ยเสียงโดนตัวมันครับ
อ่าอย่างอย่างนั้นคือโดนเจอตัวใช่ไหม
เจอครับ
โอเคผม
เห็นตัวมันเลยครับเนี่ย
อยู่ข้างในนู่น
รูไม่ลึกครับ
เนี่ยหน้าตารูนจะเป็นพงๆอย่างนี้นะอยู่ข้างใน นี่อย่างหล่อ ตอนนี้คุณมดกำลัง กำลังแย่รูอยู่นะ
แย่แล้วมีน้ำไหมเนี่ยรูเนี่ยมีน้ำออกไหมเนี่ย
มีน้ำแฉะๆครับ
นี่ ครับมีเรือมาแล้วผม
ใช่ปะวะไม่ใช่
บองว่ะ
อ๋อ กระเพน
ใช่อ่ะ
ได้ป่ะไปไหนมาน่ะ
หลวงปู่พ่อหลวงปู่ รูนี้นานหน่อยครับ ออกยากครับ ขอก็จะหักครับ ด้ามเก่า
<laughs> แล้วทำไมไม่เอาด้ามใหม่มาครับ
ด้ามใหม่อยู่อีกบ้านอยู่ที่บ้านครับ
อ๋อ ก็เลยเอาด้ามเก่ามา เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูตอนที่
เนี่ยครับเสียงครับ
ตอนที่ปูกำลังเขี่ยออกมานะ เนี่ยมาแล้วนะ
นะครับ เราต้องค่อยๆนะครับ
เนี่ยมาแล้วครับ มาออกมาแล้วครับ นี่ครับผมโอ้ยยัดเข้
ซูมไปใกล้ๆเลยบอส
นี่ครับ
ผลงานครับโดยละม่อม
เนี่ยประมาณสี่ขีดได้ครับ
ไหนดูสิ
จับโดยละม่อมครับ
จับโดยละม่อมมันไม่
<laughs> ล้างน้ำก่อนครับผม นี่นะปูดำของเรา เย็ดเข้ ถ้าถ้าถ้าเรานิ้วแหย่จะเป็นอะไรไหมเนี่ย
นิ้วแตกเลยครับ
<laughs>
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากครับ นิ้วแตกทันทีเลย
อืม
โชว์หน่อยครับโชว์
เขากำลังล้างน้ำล้างขี้ดินอยู่นะ อันนี้
แน่นโป๊ก
เงียบ อันนี้ตัวผู้ตัวเมียครับเนี่ย
แข็งโป๊กเลย ตัวผู้ครับ
อืม
ดูจากตรงนี้ครับเนี่ย
นะครับ
นี่ครับควยครับ
กวนตีนขมับแม่ง
หนึ่งเดือน
นี่ครับนี่ กับปิ๊งปิ๊งมันจะเป็น เรียวเล็กนะครับถ้า
อืม
สามเหลี่ยม
ตัวเมียจะเป็นตัวใหญ่ครับ ตรงนี้มันจะเต็มแล้วครับตัวเมีย
อืม แล้วนั่นคืออะไรมันช็อกช็อกอากาศนะฟองเต็มปาก
ครับมันเหนื่อยมันครับฟอกคนน้ำลาย
<laughs>
เรียกคนน้ำลายครับ
เงียบหนึ่งตัวครับ
ไปครับ ดูเดียว
โอเค ไม่นั่งทำอะไรกันนะฮะ
กลับกลับได้เลยครับ
โอเคผม หนึ่งตัวตัวเดียวครับผม
ตัวเดียวเสียว ไม่
ครับเดี๋ยวมีอีกวิธีนะมีวิธีมัดปูนะครับผม
นี่ครับวิธีมัดปู กล้ามเขาเอาให้กล้ามเขาชูแบบนี้ครับแล้วเราก็เอาเชือกร้อยใต้ล่างใต้ใต้กล้ามเลยครับ
ใกล้อีกบอสไปใกล้อีก
ให้มันอยู่ตรงหน้าอกครับแล้วยกขึ้น แล้วก็บีบกล้ามตรงนี้เข้าไปนะฮะ แล้วเราก็ร้อยขึ้นมาข้างบนบนบนกระบนกล้ามเนี่ยเห็นนะครับ ร้อยขึ้นมาครับ มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปอยู่ปลายกล้ามครับ
เห็นไหม
เล็บมีตะไคร่ติดหน่อยนะครับไม่ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ ดึงให้แน่นนะครับแล้วเราก็มาที่แล้วกลับมาอีกทีเนี่ยตรงเนี้ยครับ กลับขึ้นมาอีกทีแล้วก็มาตรงโคนนะครับ
เพื่อความชัวร์
เพื่อความชัวร์นะครับ มันจะสั้นไปนิดนึงครับ เชือกสั้นไหมครับ จริงๆมันต้องมัดสองทบนะครับ มัดแบบนี้ แล้วก็มัดข้างหลังนะครับ เชือกมันจะสั้นไปหน่อยเนี่ย เออ ถ้าไม่เป็นไรเรามัดทบเดียวเดี๋ยวเราค่อยไปแก้ที่บ้านนะครับ มัดทบเดียวได้อยู่ครับ แล้วมาข้างหลังสองทีสองหนนะครับ แล้วก็ดึงให้แน่นนะครับ แล้วก็มัดอีกหนหนึ่งครับ ไม่มั่นใจเอาอีกหนหนึ่งครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ
เปลี่ยนเสร็จ
ล้าง
ว่า
ซิ่งนะ
ได้ครับ
สิ้นนะครับ
นี่ครับผมหน้าตา
เรียบร้อยครับ
นี
เป็นแบบนี้
่
ห้อยตรงเตงนะครับมาล้างปูหน่อยครับ
เราจะกลับบ้านแล้วครับผมเอาเป็นได้มาตวงฮะ ครับสายมดเรา เรือซิ่งเรือแรงครับผม
สาดน้ำใส่แม่งเลยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้แม่งกินน้ำเลยครับ
โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้ยยังจุกเลยอะ ยัดเข้อย่างแรงอ่ะ โคตรเฟี้ยวอย่างแรงอ่ะท่านผู้ชม โอ้ยจุกที่หายเลย ทีนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม โก้ไป